นำเลยครับ โอ้มื้อนี้มานแล้วครับพี่น้อง เด่นแล้วครับ กำลังไหลครับมื้อนี้ แม่นลงรางแล้วครับพี่น้อง มาแล้วครับบัดนี้ แม่นลงไปครับแต่ ของแท้ของแท้ครับมื้อนี้มากับอาจารย์ครับอาจารย์เซียนครับมื้อนี้ พอได้รุ่นครับตึงเปียเลยครับ ลงน้ำแล้วลงน้ำบ่โดน ของแท้ของแท้ รอรุ่นรอรุ่น
ปาดจริง
ไหล ไหลไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆ
ลงเด้
น้ำเหลียวจก จกจกดากไหลบ่ได้นี่
จกดังจะจมจกเพีย
มันไปทางบุญนี่
นี่มันมาทางพี่
มีคนถือกล่อง ว่าตัวไหลเอาตัวผู้เดียว
นี่ตัวทางพี่เลย
ดูทางนี้บ่ย้อนเสียง นี่เอาดีๆเลย
เอาเบ็ดเสียบมันนะ
เบ็ดเสียบนะ
สอดน้ำกันเสียบเสียบอะไรนะ
เอานี่ครับเซียนครับเพิ่นเฮ็ดครับมื้อนี้ พามาเอาปลาไหลครับมื้อนี้ เพิ่นใส่ไว้แต่โดนแล้วแหละ เลยมาลองยามเบิ่งครับพี่น้อง นี่ครับวิธีการไล่ครับไล่ปลาไหลขึ้นโคกครับ
หัก
ย้อนเสียงจังหน่อยเด้อครับพี่น้อง
ลุกมา
นะครับสู่ตายครับโอ้เนี่ย ผักบุ้งกระไรเก็บผักบุ้ง ต่าง ว่าไงนะครับพอได้ใส่ครับ นิดหน่อยเนี่ย ขึ้นโคกแล้วปะเนี่ย
รุด
ฮะ
รุด
แปลกเลยบาทเนี่ย
เอ้ย
เอา คือสร้างมาแต่บาทเนี่ย
ขึ้นมาเลย
ดึงมาสั่น
โอ้หมกไงหนึ่ง แปลกจัง
ตาย
บ่หลุดบ่หลุด
ฮะ
หลุดจาน
เอามาแล้วครับมาแล้วครับโอ้ครับบัดนี้พี่น้อง กำเก็บบ่หุ่มเลยบัดนี้ ของแท้ครับ โอ้ยบัดนี้ ไหนเนาะบัดนี้เนาะคือฮอดหญ้าขึ้นเลยบัดนี้ครับโอ้ตาบัดนี้ตากล้องอยู่บ่ได้แล้ว ขึ้นโคกก่อนครับพี่น้อง แหม่เนี่ย ของแท้ครับ
ขึ้นขึ้น
พาเซียนมาครับอู้เดี๋ยวจับซอยเบิ่งนะ เอาเบ็ดมาเบ็ดมาครับ อ่ะตำนี้ก็ไปบ่รอดแล้ว โอ้เด่นจนหอบเลยแหละครับว่างั้นเนี่ย เนี่ย ของแท้ของแท้
เอาไปมา เนี่ย
ไม่เบ็ดกะหักบัดนี้ พี่น้อง ว่าได้ปนครับ หนึ่งแต้มครับ โอ้ของแท้ครับของแท้